นี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เนาะเพราะว่า207เพิ่นก็ให้มาต่องวด
ค่ะ
แต่ว่ามาเห็นเงินเหรียญ5นี่ก็คือมี2คือกัน
อืม
มีสองคือกัน
2อาจจะว่า205อย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะ505
อืม
แม่น
เป็นตัวกันตัวรองไว้ บ่แน่บ่แน่เลข
วนๆเวียนๆไปอยู่นี่บ่ปู่
คิดว่าเลขสิออกตัวเก่าอยู่เดี๋ยวนี้
โอ
อืม้ เอาเพิ่นมาเมื่อคืนนี่เด่นบ่
หลายซุมมันเทิงกัน
เอาเหรียญหานี่เมื่อคืนนี่เอาเหรียญบาทนี่
บ่เหรียญหานั่นมื้อก่อนนั่น
โอ
เมื่อก่อน
แม่น
้
ก็สิบ่วันพระบ่เนาะ
มื้อก่อนนั่นกับอัน
อืม
เพราะว่า
มันเป็นวันจันทร์พอดี
ยายผู้เก่าพุ่นมา
อื
ครับ
นำ
ม มันก็แม่นสิเข้าแล้วบ่เนาะเพิ่นคือมากันพากันมาเบิด
มา
จากว่า
หมดเลยเนาะ
เนาะ ผู้เก่า
ปกติบ่เคยฝันเห็นเราจักเที่ยเดิ
นั่นแหล้วปู่บ่เห็นเว้าถึง
จังว่าก็บ่เคยเห็น
โอ
แต่ฝัน้เรา เสียไปต่อวัน30ปีแล้ว
ค่ะ อืม โอ้บ่แน่เด้อพี่น้อง FC เด้อ
ก็บ่เห็นว่าเว้า เกี่ยวกับอดีตจักเที่ย
อืม
บ่
อืมเพิ่นก็มาเนาะปู่เนาะ
อืม
หรือว่าเพิ่นสิมาให้โชคให้หมานเนาะนี่ ตัวเก่าบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ว่าจะกลับมาอยู่ให้
เอาพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อเนาะ
เพิ่นสิมาให้โชคก่อนเข้าพรรษา
ถ้าหาบ่ได้ก็ เอา05คือเก่านี่แหละ
อืม
คิดว่าวันนี้เลขจะออกตัวเก่าครับ
อืม
เพราะว่าบ่แน่บ่นอนเด้ เนาะ
อืม
ทุกตัวมีโอกาสมาพี่น้อง
ค่ะ
หา07บ่ได้ก็05ตัวเก่านี่ล่ะ
นี่แล้ว
ตัว
05ได้อยู่ดอก
ได้แล้วผู้ใดก็สิ เต็มที่พู้นแหล้ว
05ได้อยู่ดอก05 ก็เจ้าบ่อั้น
คิดว่า
ซุมนั้น06 07
อืม
02
อืม
ก็เจ้าอั้นเบิด
โอ้
03 05
ครับผม
เดี๋ยวว่าเกลี้ยงแล้วมีติดศูนย์นี่เนาะปู่
ก็เจ้าว่า แม่น
พี่น้องเอ้ย
เอา
08ก็เจ้ายังกันเด้อ
อ่าศูนย์
08ก็หาบ่ได้
แม่น
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาล่าสุดครับผมเนาะ
อืมล่าสุดเมื่อคืนนี่
ปูเพิ่นว่า
ยายนั่นว่าเออ ก็ซั่น บ่ได้ก็สิ ทื่นมัน05คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเราว่าเราซื้อไว้
พิจารณาเบิ่ง
ต่องวดแล้ว
เนาะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะเพิ่นมาย้ำให้อีกแต่ว่า เห็นฝันหลายช่วงหลายตอนแต่ว่าก็คือว่าหนีบ่มุมแท้ๆล่ะพี่น้อง
นี่บ่
ตัวนี้เนาะ
อืม
แท้ๆเลย
คือว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้ว เนาะ
จังว่าสิบนสิล่างท่านน่ะ
อืม
เอาแคปหน้าจอครับผม
นี่สมัยละ05 50 07นี่นะปู่
แต่ว่ายายนั่นเพิ่นว่า18นี่มันซื้อบ่ได้ แล้วว่าซื้อบ่ได้ก็สิซื้อ28แล้วว่า
โอ้
เอา
ขึ้นลงอยู่นี่บ่ปู ทั้งสองทั้งศูนย์
เราเว้าอยู่เมื่อเช้า
28
เขาคืนไหม
มันเป็นเลขดับบ่ปู
อืม
ใช่
ว่าเป็น
บ่นะ
นั่นดิ
นั่นแล้ว
ดับเลข
นั่น 28
นี่
เราว่าเราจะซื้อ28เราว่า
อืม
อ้าว
จำได้อยู่ดิ
เออมาให้จำได้เบิด
<laughs> เออ28เป็นเลขดับแล้วล่ะพี่น้องมันสิโตเก่าคือสิ
อืม
จักเหลียว
คือสิเลขหนึ่งมีความหมายว่าปูอยู่เหรียญน่ะ
เลขหนึ่งดิ
ครับ
ก็แม่นนั่นนั่นเด้อก็แม่นเลขหนึ่ง
อ่า
คันมีเลขหนึ่งมีความหมายคันหนึ่งมานี่ซื้อเลย15นะ
นั่น
15
บ่แน่เด้เพราะว่า เนาะ
เพราะว่ามัน คันว่า15คัน10นี่มันก็เป็นรับแล้ว
ครับ
เห็นบ่
อืม
เพราะว่าเงินเหรียญบาทเหรียญหนึ่งแล้วก็มันเป็นเหรียญหารเป็นม้วนๆบ่ล่ะ
ครับผม
ก็เห็นเลขหนึ่งนำอยู่ทางในกันเลขหนึ่งบาทเนาะเหรียญหนึ่งบาท
อ่า
กัน10จังสีมันก็ดับแล้วนะ
ครับผม
ก็มันนี่
อืม ท่านเดี๋ยวพี่น้อง
เพราะว่าว่างใส่จังสีเนาะ
วางใส่มือ
เออมันก็เป็นม้วนๆจังสีเนาะ
ข้างหนึง
เออมือนี่ก็5 นิ้วกันเฮาตี
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันก็เป็น15ได้
อืม
เงินเหรียญบาทคือ05ได้เห็นบ่มันเป็นม้วนๆเด้
ปูเนาะ
แม่น1505นี่ก็เป็นม้วนๆเด้เงินเหรียญบาทมันเป็นม้วนๆจังซี่ เบียมือนี่ มือมันก็5 นิ้วมันบ่ล่ะ
ครับ
ตัวนั้นเงินเหรียญบาทบนมันก็ศูนย์
ว่างไว้ตี
ว่างมันมือ
เอาหนึ่งหาความน้อยๆนะ
อืม
แต่ว่าอีกครั้งหนึงคือกำท่องไว้แล้วเท่า
แม่นกำนึงนี่กำท่องเลย ท่องกวนท่องนะ
<laughs> ครับ
เหลี่ยมกวน
โอ้โศกไงบ่ปู
จักแล้ว
ปู
เพราะว่าเจ้าน่ะก็ฝันไปตึกเหียกันได้ป่ามิแต่ป่านั่นล่ะ
นั่นเดียว
ที่ว่าฟัง มิแต่ฝันไม่แต่ใดกับใดเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ มาผู้หญิงกับเมซี่ก็มาเอาเงินมาให้อีก ว่าอ้าวก็เป็น มันสิ
เอาเงินมาให้แต่บ่รู้จักจำนวน
บ่ฮู้จักจำนวนมันเป็นปึกอยู่หั่นน่ะ
โอ้เป็นปึกเลย
เออ
ไหว
ปาดโถ่
ก็เลย
<laughs>
กำเอา
เออ
จับเอาได้มือนะเมซี่ว่า อันสิว่างไว้เฮ็ดหยังก็จับเอารวดแล้วเนาะอันบ่ผิดศีลเดะล่ะว่าซั่น
อืม
อ้าวนะครับ มาเมซี่สองคนผู้หญิงผู้หนึ่ง
อืม
สี่สอง
ที่เนี่ย ที่ปูปล่อยมากก็คือหาบ่ได้แล้วว่าเถาะ
บ่
พี่น้องเอ้ยหาบ่ได้แล้วเนาะ207กับ18นี่ที่ปูให้ต้องงวดบ้านที่ว่าไม่ออก ที่เพิ่นเสียชีวิตไปมาบอก เนาะ
ซุ่มอาจารย์ เซียนใหญ่ๆว่านั่นเมื่อวานนี่ไปประชุม
อ่ะ เดี๋ยวปู
โอ้ คือว่าคักแท้ว่าซั่นกันถือกเสียนสีกันว่าซั่นเขาเจ้า
อืม โอ้
ว้า
เอ้า
อ่า
เอา
เบิ่งช่องใดล่ะห้วย
เพิ่น เพิ่นพ่อปู่ติ
เอ
เบิ่งตั้งหลายช่องเด้อว่าซั่น
อ เออ ดังเนาะ
<laughs> ฮือฮาบ่ปู่
บ่แม่นจังซั่น
ไปประชุม
ก็คือฝัน
อืม
แม่
เนาะ
นคือฝัน
เพิ่นก็
ปู่ก็เว้าสู่ฟัง
เล่าความฝันสู่ฟังซื่อๆ
เนี่ยเราก็ฝัน
เออ <laughs> ฝันว่าจังไดก็สิว่าจั่งซั่นตัวเนาะปู่เนาะ
<laughs>
อืม
บ่ได้ว่าจะนั่นนี่เนาะ
แล้วว่าหัน ของผมเนี่ยผมว่า48ว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ย48ของผมมันดับซื้อรถก็อยากซื้อซั่น
โอ
อื้ ม
อืม ต่างคนต่างวิเคราะห์
อืม
อืม อืม เอาเพิ่นมาว่าไป
มาหายังว่าอยู่ ไปฮอดเราก็ถามก่อนหมู่แล้วเนาะมา
เออ
แล้วว่าโอ้
<laughs>
คือคักแท้อาจารย์ว่าซั่น
ปวด คือปวดแท้
คันว่าตัวนี้สิสิกว่าติว่าซั่น
<laughs>
เอาคือสิฮู้ว่า
แสดงว่าเพิ่นติดตามตัวนี้นะปู่
เอา บ่เนี่ยแล้วเพิ่นมาบอกอ่ะ
อืม
เนี่ยเพิ่น
บ่เพิ่นเบิ่งตลอดเพิ่นเบิ่งกัน
เออ
แบบว่าเบิ่งแล้วเพิ่นก็เอาไปใส่กับเลขเพิ่นนั่นน่ะ
เออ
อืม
เพิ่นก็ออก YouTube คือกัน
เอาไป เสี่ยงคือกันติ
อืม
แม่นแล้วก็ออก YouTube คือกัน
อืม
2-3 อาจารย์มันมาประชุมว่านที่เพิ่นออก YouTube แต่ว่าเพิ่นอยู่โซนทางพุ่นมีแต่
อืม อืม
ทางพุ่นแล้วก็เจ้าไปเอา
อืม
โซนทางพุ่นก็เจ้าไปเอา เพิ่นก็ออก YouTube คือกัน
อืม อ่ามันสิแตกอยู่นี่ล่ะปู่
อื
วนอยู่นี่เลยนี่
ม แต่ว่าปูกำท่องไว้แล้วกำปู
กำท่อง
เหรอ
หาตัวได้ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปปู
ปู่ซื้อหยิบมาไป
เอ้า ก็สิฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
นั่นนั่นนั่นตัวนี้
ก็สิฝันเมื่อคืน
ลืมถามมัน
สิไปประชุมเมื่อวานนี่
อ่า
จ้า
ก็เจ้าก็ มาขายลอตเตอรี่อยู่นี่
อยู่ไสอยู่นากุดนี่
เอออยู่นากุดเนี่ย
นี่อะไรอยู่ในกุฏนี่ล่ะ
โอ้
อ่า
วันนี้พอดีผู้เพิ่นมาหับก็พอดีมา
อืม
ผู้นั้นว่า มันนั่นมันมีใบหนึ่ง ใบหนึ่งมันตะเสาะลงมามันคือสิหลุดไหม
อ่า
มันสิตกลงมา
คนสิดึงแง่บ่ดึงแง่ก็เลยกับ
นั่นล่ะมันเป็นหอยนะคนมันบ่ติดคือหมู่นะ
สตั๊บเปิ้นนั่นสิรู้แหละ <laughs> เออ
สิหลุดแน่ก็บ่หลุดแน่นะ ผู้เลยดึงเอาเพราะว่ามันหาบ่มีได้18
อ่า เออ
ถามมาก็เจ้าโอ้สิมาถามหยังปู่ว่าซั่น
ตอนนี้เตี้ย
18 08มันบ่มีดอกว่าซั่น
อืม
07มื้อนี้ผู้หาลวดว่าซั่นบ่มี
อืม
แม้แต่ตัวเก่าก็ยังบ่มีเนาะ 05โอ้เหลือเกิน27มื้อนี้บ่มี
อืม อืม
อืม
27มื้อนี้บ่มี มันเลยตัวเสาะลงมาก็เลยปู่ก็เลยโอ้ยเอาตัวนี้แล้วว่ะก็เลย
อ่า
ใบเดียว
ใบเดียว
โอ้
อ่า
มันตัวเสาะลงมาใบเดียว
ครับผม
เลขท้ายมัน02 302
อืม
อืมนี่ล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ยื
อ ม
เออ
นี่แหละมันนี่นะ
โอ้ เลขท้ายมัน302
อืม
อื
นี่ล่ะบัดเมื่อ
ที่เพิ่น
ม
คืนบัดมาฝันดิบัด
โอ
เออ
ฝันว่า
้
แม่ซี่สาม อันผู้หญิง3คนกับแม่ซี่2คนกับผู้หญิงผู้หนึ่งล่ะ
เออ ครับ
เอาเงินมาให้
อืม
อืม
เนาะ
ก็บ่อันตั้งใจสิเอาดอกเพราะว่ามัน
ก็
เขาเจ้าก็สิมาหับแล้วนะเห็นมันตกตะซอลงมันสิหลุดแน่บ่หลุดแน่แหม
อืมมันก็อยู่ในนี่ปู
แต่ว่ามันบ่ได้เบิ่งที่เลขมันน่ะนะ
ครับ
อืม
ก็
ก็ดึงเอาเลย
ดึงเอาเพราะว่ามันจะรุดแล้ว
เออมันจะหลุดแล้วก็บ่ได้เบิ่งดอกเลขมันเลขอีหยังพอดึงแล้วก็เอาใส่ถุงยามแล้วก็ไปประชุม
อืม อืม
กลับมาก็เลยมาเปิดเบิ่งซั่นนี่
อืม
กลับมาเบิ่งเอ้า
อืม
มันเป็น302เอ้า
อ่า ก็มีโอกาสได้นะ
ยังไงเยอะบาดนี้ซั่นเนาะ
มีโอกาสดู ปู
ว่าเอ้า
เนาะ
วนวนมันเวียนนี่ล่ะปู
<laughs> นี่สิมาตัวนี้บ่เนาะ
อืม
จักแล้ว
กำท่องไว้แล้วพี่น้องแม่ซี่กับแม่ซี่สองคนเนาะ
อ๋อ
เออ
แต่ว่า
อืม
สอด
มานำกันสามนี่
ค่ะ
เออมานำกัน3คนดิ
เป็นแม่ซี่ซะ
อืม อืม
สอง
ค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
เอาเงินมาให้แล้ว
อ
เพราะว่าปู่
ื ม
ดึงเอาลอตเตอรี่แล้วปู่ไปเลยนะบ่ได้เบิ่งเลขมัน
ครับผม
อืม
ดิ
อ่า
ไปประชุมก็ฟ้าวจะไปประชุมเนาะสิเที่ยงแล้วแหม
เฮงปังปังรวยรวยนะคะสวัสดีค่
มันสิแตกก็ไปอยู่ไสล่ะ
จักแล้ว
ะ
โอ้